สวัสดีแฟนคลับของพาสต้านะครับ ทั้งพาสต้าเลสซิ่งสาขาจังหวัดร้อยเอ็ด แล้วก็พาสต้าเลสซิ่งสาขารังสิตนะครับ วันนี้พาสต้าเรานำเสนอการรีวิวของชุดแต่ง New MU-X ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ กับชุดนี้เลย ของค่าย Freeform นะครับ ชุดนี้มาในชื่อของ Redefine นะครับ คันนี้จะเป็นสีดำ วันนี้เราจะรีวิวชุดเต็มเลยนะครับ ผมมีทั้งหมด เจ็ด ชิ้นนะครับ มีสเกิร์ตหน้า สเกิร์ตหลังจะเป็นตัวท่อคู่นะครับ ด้านหลังจะเป็นตัวท่อคู่ท่อกลมนะครับ แล้วก็จะมีตัวครอบบันไดนะครับ มีคาดเอวนะครับ มีตัวหนังสือคำว่า Redefine นะครับ ใส่สำหรับตัวฝากระโปรงตัวรถ ช่วงนี้ก็จะเป็นเทรนด์นิยมเลยนะครับสำหรับตัวอักษรฝากระโปรงนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวคันสีดำนะครับ ให้กับแฟนคลับของพาสต้าได้ชมกันนะครับ ว่าแนวทางในการแต่งรถสำหรับตัว MU-X ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ คันสีดำเราควรที่จะแต่งยังไงดีนะครับ เพื่อที่จะให้ตัวรถดูมีมิติมากขึ้น ตัวรถดูสวยหล่อมากขึ้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นมุมด้านหน้านะครับ ผมย้ำอีกทีนะครับ คันนี้จะเป็น New MU-X ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ลงด้วยตัวชุดแต่งของค่าย Freeform เต็มชุดนะครับผมทั้งหมด เจ็ด ชิ้นนะครับ กับตัว MU-X สีดำนะครับ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวไงเราไปดูกันใกล้ๆกันนิดนึงนะครับ ชิ้นด้านหน้านะครับ จะเป็นสีตามตัวรถตัด two-tone ด้วยสีดำนะครับ แล้วก็มีการเล่นสีสำหรับตัวสีบอลนะครับ เสริมให้ตัวมิติของตัวสเกิร์ตนะครับผมดูมีมิติมากขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีตัวเล่นสีแดงเสริมเข้ามานะครับ ทั้งที่อยู่ตรงกลางแล้วก็ด้านซ้ายและด้านขวานะครับผมให้ตัวรถดูมีความสปอร์ตนะครับ ส่วนตัวชิ้นนี้นะครับ จะเป็นตัวอักษรฝากระโปรงครับว่า Redefine นะครับ หรือถ้าเราแปลให้เข้าใจง่ายๆคือจะเป็นนิยามใหม่นะครับสำหรับตัว MU-X ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ส่วนมาด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายด้านขวาก็จะเป็นตัวครอบบันไดนะครับ ตัวครอบบันไดก็จะเสริมเชื่อมดีไซน์นะครับ หน้ากับหลังให้มันดูมีความ balance กันนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตัวภาพรวมของมุมด้านหน้าแบบนี้เลยนะครับ เรามาต่อกันด้วยมุมด้านหลังเลยนะครับผมกับการแต่งรถ New MU-X ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับกับชุดนี้เลยชุดของค่าย Freeform มาในชื่อของ Redefine นะครับหรือนิยามใหม่ของการแต่งรถนะครับ คันนี้จะเป็นคันสีดำนะครับผมกลิ่นอายของสีดำ เวลาเราแต่งแล้วนะครับผมสำหรับชุดแต่งชุดนี้จะทำให้ตัวรถดูคมขึ้น ดูดุขึ้นดูหล่อขึ้นนะครับผม สำหรับท่านใดนะครับ ที่ใช้รถสีดำอยู่ ตัวนี้ก็จะเป็นแนวทางในการแต่งรถนะครับผมอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ตัวนี้จะเป็นมุมด้านหลังนะครับ ลายเส้นคมมากๆนะครับแล้วก็ ทำให้ตัวรถดูหล่อขึ้นมากสำหรับชุดนี้นะครับ ด้านหลังเราจะมาด้วยตัวท่อคู่สี่ใบนะครับกับ อักษรคำว่า Redefine นะครับ สำหรับแฟนคลับท่านใดนะครับ ต้องการแต่งรถนะครับ ให้มันมีความสปอร์ตแต่ว่าดูไม่เลอะเทอะนะครับชุดนี้เป็นอีกชุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ แฟนคลับลองลองดูนะครับผมลองดูข้อมูลนะครับไปใช้ประกอบในการตัดสินใจในการแต่งรถนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูใกล้ๆกันนิดนึงนะครับ ชิ้นนี้จะเป็นตัวชิ้นหลังนะครับเป็นสีตามตัวรถนะครับแล้วก็เราจะมีลายเส้นนะครับที่เป็นสีบอลนะครับ ใส่เข้าไปเพื่อทำให้ตัวรถดูมีมิติมากขึ้นนะครับแล้วก็จะมีลายเส้นที่เป็นสีแดงต่อกับทับทิมเดิมนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวคาดเอวนะครับ ปกติตัว MU-X เดิมๆเลยเขาจะมาแบบตัวโล้นๆเลยนะครับ หน้าที่ของตัวคาดเอวตัวนี้ก็ใส่เข้าไปจะทำให้ตัวรถมีทรวดทรงขึ้นนะครับมีลายเส้นขึ้นนะครับดูหล่อขึ้น นะครับ แล้วก็ชิ้นหนึ่งตัวนี้จะเป็นตัวกันรอยท้ายนะครับผม มีคำว่า MU-X อยู่ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะถอยมาให้ดูกว้างๆกันอีกนิดหนึ่งนะครับ นี่เลยครับผมหล่อมากๆตัวมุมทั้งมุมด้านหน้ามุมด้านหลังนะครับ ชอบมากๆนะครับ ทำให้ตัวรถดูคมขึ้นชัดขึ้นแล้วก็หล่อขึ้นได้จริงนะครับ แบบนี้เลยนะครับสำหรับแฟนคลับของ พาสต้า Racing นะครับทั้งที่อยู่ ในโซนอีสานนะครับแล้วก็อยู่ที่กรุงเทพปริมณฑลนะครับเรามี สาขาบริการนะครับผม มีทั้งที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนี้ก็จะ ตั้งใจนะครับผมดูแล ลูกค้าที่อยู่โซนอีสานโดยเฉพาะนะครับทุกจังหวัดนะครับอย่างเช่นโคราชขอนแก่นสารคามร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์นะครับแล้วก็จังหวัดอื่นๆของ อีสานนะครับผมได้ทุกจังหวัดเลยนะครับ แล้วก็พาสต้าเลสซิ่งสาขารังสิตเราก็จะดูแล ลูกค้าที่อยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ แล้วก็จังหวัดอื่นๆได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นนครปฐม ฉะเชิงเทราชลบุรีนะครับ ได้หมดเลยนะครับสำหรับแฟนคลับของพาสต้าทั้งสองโซนที่แจ้งไปเมื่อกี้นะครับผมท่านใด ใช้ MU-X ปี สองพันยี่สิบเอ็ด อยู่นะครับผมต้องการข้อมูลให้พาสต้า support นะครับ ต้องการข้อมูลว่าการแต่งรถ MU-X มีสไตล์ในการแต่งอะไรยังไงบ้างนะครับ ผมที่จะทำให้ตัวรถเราดูดีขึ้นนะครับ สามารถติดต่อแล้วก็ทักเข้ามาปรึกษาพาสต้าได้นะครับ ผมจะทิ้งข้อมูลนะครับผมในการติดต่อไว้ที่ท้ายคลิปให้นะครับ หรือที่อยู่ Facebook นะครับผมก็จะมีที่อยู่ในการติดต่อให้นะครับ สำหรับการแต่งรถ MU-X ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ กับชุดนี้เลยชุดของค่าย Freeform ชื่อรุ่น Redefine นะครับผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ